เขาเรียก Kevlar Kevlar นี้ก็สวยงามนะฮะแล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะมีรอย Kevlar Kevlar ไหมฮะเห็นไหมฮะสวยท่านลูกค้าจะได้สบายใจว่าซื้อรถคันนี้แล้วก็ได้รถดีไปใช้เหมือนซื้อป้ายแดงมาใช้เลยนะนี่ผมไล่ดูนะให้ดูชัดๆเลยนะครับผมไล่นะครับผมรูกลมคมชัดเนี่ยมีความคมทุกอย่างคมหมดน็อตเนิร์ดไม่มีการแกะนี่รอย คิว ซี อ่ะให้ดูชัดๆเลยรอย คิว ซี เดิมๆเนี่ยจะปรับแบบสามระดับนะฮะตอนนี้ Honda Jazz จะปรับได้สามระดับนะฮะทุกอย่างอันนี้บางเนี่ยผมฉีดแล้วฉีดฉีดป้องๆนะเดี๋ยวมันดีดแตงโมแล้วบางๆนะครับรถมือเดียวไมล์แท้เช็คศูนย์รับประกันบอดี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำเช็คมาเจอผมยินดีคืนรถแถมเงินให้ลูกค้าด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ที่ตลาดรถยนต์มือสอง TK GOOD CAR นะครับผมผมจี๊ดนะฮะวันนี้เราก็อยู่ในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะครับผม วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ผมนำรถมารีวิวให้ท่านผู้ชมนะครับผมอันนี้ผมจะบอกนิดนึงเป็นรถของอ่าวัยรุ่นนิดนึงนะฮะอาจจะถูกอกถูกใจกันนิดนึงนะฮะเป็นรถ HONDA Jazz รุ่น อาร์ เอส ปี สองพันสิบแปด นะครับผมนะตัวนี้ก็ได้ให้ความสวยโดดเด่นนิดนึงนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมราคาก็ไม่แพงนะฮะเดี๋ยวผมจะเฉลยตอนสุดท้ายนะแล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะครับผมนะลำดับแรกแล้วเรามาดูออปชั่นภายนอกนิดนึงว่าเจ้า HONDA Jazz ปี สองพันสิบแปด อาร์ เอส รุ่นนี้นะฮะว่ามีอะไรสวยบ้างนะครับผมอันดับแรกก็คือหน้ากระจังนะฮะหน้ากระจังก็จะออกแบบเป็นแบบโครเมียมโครเมียมนะฮะสวยมีโลโก้ Honda นะฮะด้านล่างหน้ากระจังก็จะเป็นแบบออกแบบคล้ายๆรังผึ้งนิดหนึ่งนะครับสวยนะฮะแล้วก็มีโครเมียมด้านนี้นะฮะนิดหนึ่งนะครับผมนะสวยกริบเลยนะอันนี้ก็จะตัดกับสีดำโครเมียมก็ตัดสีดำนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ส่วนเรื่องไฟหน้านะฮะไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบรุ่น Full แอล อี ดี แล้วนะครับผมจะมีเฉพาะสำหรับรุ่น อาร์ เอส นะฮะนะครับผมแล้วก็ไฟตัวนี้ก็จะเป็น Daytime Running Light นะฮะผมนะฮะสำหรับเปิดกลางวันแล้วก็คู่หน้าก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะก็จะเป็นออกแบบแบบนี้นะฮะครับผมส่วนด้านบนนี่ก็จะมีเขาเรียก Kevlar Kevlar นี้ก็สวยงามนะฮะแล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะมีรอย Kevlar Kevlar ไหมฮะเห็นไหมฮะสวยสีดำตัดกับสีบอลนิดนึงนะฮะส่วนรถคันนี้นะฮะเเป็นออกสีเทานะครับผมสีเทาเมทัลลิกสวยเลยนะครับผมนะอันดับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงนะว่าเจ้ารถ HONDA Jazz อาร์ เอส ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะมีความโดดเด่นตรงไหนบ้างนะฮะสำหรับกระจกมองกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำซึ่งตัดกับสีเทานิดนึงฮะนี่นะจะตัดสีเทาแล้วก็กระจกมองข้างก็จะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็จะมีไฟตัวตรงกระจกมองข้างนิดนึงนะจะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับผมนะชุดแต่งเพิ่มเติมมาก็ จะเป็นกันศาสตร์นะฮะ กันศาสตร์มาเรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็ติดฟิล์มสวยเรียบร้อยใสแล้วก็มือเปิดตัวนี้ก็จะเป็นแบบระบบอัตโนมัติทั้งสองฝั่งนะฮะเป็นแบบตัว smart keyless นะฮะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะสีเทานะครับผมนะ เดี๋ยวเราเรามาดูเรื่องยางนิดนึงนะครับผมกับเจ้า HONDA JAZz หนึ่งจุดห้า RS คันนี้นะครับผม ว่าล้อแม็กเขาออกแบบแบบมาสวยไงนะครับผมตัวนี้ก็ล้อแม็กก็จะเป็นตัวขอบสิบหกนะฮะเป็น อาร์ สิบหก นะฮะตัวยางนะฮะหนึ่งแปดห้า ห้าสิบห้าตัวนี้ยางมิชลินนะ ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับผมให้ยางใหม่ๆไปเลยนะฮะขอบใหม่แล้วก็ตัวล้อแม็กตัวนี้ก็จะออกแบบอลอยนิดนึงก็จะเป็นหน้าเงาหน้าเงาร่องดำนะฮะก็จะมีทั้งหมดประมาณห้าก้าน นะ standard จากโรงงานเลยนะครับผมนะครับส่วนด้านข้างตัวนี้เจ้าตัว HONDA Jazz หนึ่งจุดห้า RS คันนี้นะฮะก็จะมีชุดแต่งด้านข้างก็จะเป็นสเกิร์ตข้าง จะมีสองฝั่งเลยนะสเกิร์ตข้างนะครับผมนี่ออกแบบมาจาก standard จากโรงงานเลยนะฮะตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาดูด้านหลังเจ้า HONDA Jazz หนึ่งจุดห้า RS ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับผมว่าความสวยงามด้านหลังนี้เขาจะออกแบบมาแบบไงบ้างนะครับระดับแรกก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะไฟท้ายก็จะเป็นแบบแบบเป็นหลอดเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมหลอด แอล อี ดี นะฮะ ครับผมแล้วก็ ส่วนกันชนหลังตัวนี้ก็จะมีชุดแต่งของเขาก็จะมี สีดำด้านล่างก็จะมี Kevlar สวยงามเลยนะฮะสำหรับถูกใจวัยรุ่นนิดนึงนะฮะ ท่านชอบที่อาจจะไปแต่งเพิ่มเติมอาจจะไปแต่งแม็กแต่งอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่ที่อาศัยของท่านนะครับตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มาจากโรงงานแล้วฮะสองจุด ด้านนี้กับด้านนี้นะฮะสองจุดนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีกล้อง กล้องมองหลังนิดนึงนะครับผมด้านนี้เลยนะฮะ standard จากโรงงานนะครับแล้วก็มี มาโลโก้แจ๊สนิดนึงแล้วตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียม ตรงฝาท้ายนะฮะฝาท้ายก็จะออกแบบแบบเป็นโครเมียมสวยเลยแล้วก็มีสัญลักษณ์นะฮะตรงนี้คือ อาร์ เอส อาร์ เอส ไอ วี Tech นะฮะอันนี้มาจากโรงงานนะครับผมนะครับแล้วก็เพิ่มเติมมาตัวนี้ก็ ชุดแต่งของเขาก็จะมี สปอยเลอร์หลังอันนี้นะ standard จากโรงงานจัดเต็มไปเลยนะครับผมแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะฮะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะอันนี้อาจจะตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับผมนะฮะจากเจ้าของนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาดู ด้านท้ายเลยนะฮะว่าเจ้าคันนี้ HONDA Jazz หนึ่งจุดห้า RS ปี สองพันสิบแปด คันนี้ว่ารถคันนี้จะมีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไหมครับผมเดี๋ยวผมมาชี้ให้ดูเลยนะฮะอันดับแรกเปิดมาเลยนะครับผมอันดับแรกเลยก็ให้ลูกค้าสังเกตนึกหัวน็อตนิดนึงนะฮะหัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมนะครับผมอันนี้ไม่มีรอยแกะสองฝั่งเลยนะฮะเดี๋ยวซูมกันใกล้ๆเลยนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยชนไม่มีรอยเปลี่ยนไม่มีรอยไขนะฮะเดิมตะเข็บด้านในเดิม ตรงแนวเดิมหมดเลยนะครับผมอ่ะให้ดูตะเข็บก่อนนะครับตะเข็บตะเข็บฝาท้ายนะฮะอันนี้ตรงแนวเดิมนะครับผมอ่ะไล่ดูตะเข็บนิดนึงนะฮะ อ่ะท่านจะได้สบายใจว่าซื้อรถคันนี้ไปแล้วไม่ผิดหวังนะฮะได้รถสวย อ่า มือเดียวไมล์แท้จากศูนย์เดิมๆไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรหรือว่าเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมานะครับผมอ่านี่ให้ดูเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้หนึ่งด้านข้างนิดหนึ่งนะตัวนี้ก็จะเป็นรอยแม็กอาร์ต ซึ่งอ่ามาจากโรงงานเหมือนกันนะฮะริ้วรอยมาจากโรงงานนี่รอยอาร์ตแม็กอาร์ตสองแผ่นนะฮะตัวนี้ก็เป็นเหมือนที่ผมเคยอธิบายเป็นรุ่นก่อนๆนะรถคันนี้จะมีเหล็กสองแผ่นประกบนะฮะด้านนี้นะฮะสมมติว่าเรื่องมีอุบัติเหตุชนตู้มด้านนี้มาอย่างน้อยอู่สีอุปการต้องแงะตัวนี้ออกเพื่อจะเคาะแล้วก็ทำสีแล้วก็ประกบไปเหมือนเดิมอู่สีทำไม่ได้แน่นอนฮะพวกรอยเม็ดอาร์ตพวกนี้สองฝั่งเลยนะอันนี้ฝั่งฝั่งขวาอันนี้ฝั่งซ้ายอ่ะดูเลยนะความคมเอานิ้วลูบบางๆคมๆยังมีความคมอยู่นะครับอ่าเนี่ยให้ลูกค้าสังเกตง่ายๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายข้างล่างนิดนึงว่า เจ้าอ่างเก็บยางอะไหล่ของ HONDA Jazz ตัวนี้ นะฮะอ่าเปิดให้ดูเลยนะครับผมแกะให้ดูเลยนะฮะยกออกเลยครับจะได้ดูกันชัดๆว่ารถคันนี้ HONDA Jazz นะฮะปี สองพันสิบแปด รุ่น อาร์ เอ็กซ์ คันนี้สวยงามขนาดไหนอันนี้ยางอะไหล่เจ้าของเดิมรู้สึกว่า ยังไม่ได้ลงพื้นเลยนะจะเป็นไซส์เล็กนิดนึงไซส์มินิก็เปลี่ยนง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็อ่างอ่างอ่างเก็บยางอะไหล่ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดิมๆบางๆไม่มีการโป๊ไม่มีการทำสีไม่มีการเคาะพวก กาวกาวเนี่ยกาวกาวเหล็กตัวนี้ก็ยังซีลอยู่ครบทุกอย่างนะครับผมไม่มีเรื่องอุบัติเหตุนะฮะ ตัวนี้โอเคครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูด้านข้างเจ้า HONDA Jazz ปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดห้า อาร์ เอ็กซ์ คันนี้นะฮะว่ามีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านนี้ไหมมีพลิกคว่ำด้านนี้ไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นยางนะฮะหุ้มกระดูกงูนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูเลยนะครับ อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ข้างล่างเลยนะฮะ อ่าไล่ตั้งแต่ข้างล่างเลยเนี่ยให้ท่านเห็นดูชัดๆเลยนะครับนี่รอยอาร์คเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาด้านนี้ท่านลูกค้าจะได้สบายใจว่าซื้อรถคันนี้แล้วก็ได้รถดีไปใช้เหมือนซื้อป้ายแดงมาใช้เลยนะนี่ผมไล่ดูนะให้ดูชัดๆเลยนะครับผมไล่ดูเลยนะผิวบางไม่มีการโป๊หรือว่าเก็บสีมานะฮะเดิมๆผมว่านะด้านในนี้ถ้ามีอุบัติเหตุชนมานะตุ้มเข้าไปเนี่ยอู่สีนะผมว่านะโป๊เรียบแน่นอนไม่มีการมานั่งตอกเอ็กอาร์นี่นะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวผมก็ ผมให้ดูด้านหลังแล้วเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านิดนึงนะฮะผมว่าเจ้ารถคันนี้ ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุ ชนหนักพลิกคว่ำด้านข้างมานะครับผม เดี๋ยวผมเก็บนิดนึงนะครับ โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูด้านด้านข้างนิดนึงนะอ่าด้านฝั่งคนขับนิดนึงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ ฝั่งคนขับก็อ่านี่รอยสวยอาร์คสวยเดิม ไม่มีริ้วรอย ไม่มีการโป๊ไม่มีการทำสีเนี่ยเมคอาร์เนี่ยต่อทีๆกันเลยนะ ผิวแห้งๆเดิมๆเงาๆสวยเดิมเลยครับ ให้ไล่ดูเลยนะอันนี้เดินนะอันนี้หลักของการดูรถเลยนะถ้ารถมีอุบัติเหตุด้านข้างมารับรองได้นะครับผมอู่สีอู่ประกันแน่นอนโป๊เรียบแน่นอนนะเขาไม่มีมานั่งเอาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมานั่งตอกอย่างนี้แบบนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมเก็บนิดนึงนะฮะโอเค เอาไปดูด้านข้างนิดนึงนะตัวหัวน็อต หัวน็อตประตูอ่าหัวน็อตประตูเนี่ย เดิม ข้างล่างเดิมข้างบนเดิมไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งหรือสลักอะไรต่างๆแกะออกไปเลยนะฮะสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับผิวแห้งๆบางๆเนี่ยไม่มีริ้วรอยเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ประตูหน้าเนี่ยฮะ รอยตะเข็บเดิมริ้วรอยไม่มีการแกะมือลูบคมๆคอย คิว ซี ยังอยู่ครบเดิมนะไม่มีการแกะเปลี่ยนหรือโป๊ะทำสีแน่นอนครับคันนี้ครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะกับเจ้า HONDA JAZz RS ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะว่าด้านหน้าด้านข้างบางคนหน้าซ้ายขวาคานหน้า จะอยู่ในสภาพเดิมไหมครับมีเรื่องอุบัติเหตุชนไหมเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเลยนะครับผมนะครับ ลูกค้าซื้อไปจะได้สบายใจนิดหนึ่งครับว่ารถคันนี้นะไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำติดแก๊สมานะฮะ ผมจะชี้ไปคร่าวๆเลยนะอันดับแรกคือเปิดฝาฝากระโปรงหน้ามาเลยนะฮะอันดับแรกคือสังเกตเลยหัวน็อตหัวน็อตฝากระโปรงนี่ครับผมเดิม ไม่มีการแกะไม่มีการไขไม่มีการเปลี่ยนนะฮะฝาเดิมนะครับผมแล้วก็รอยซอกเดิมนะน็อตข้างในเดิมไม่มีการเปลี่ยนนะครับบางคนหน้าซ้ายอันนี้น็อตเดิมนะฮะอันนี้น็อตเดิม อ่าน็อตเดิมหมดนะรอยอาร์ทุกอย่างอันนี้บางเนี่ยผมฉีดแล้วฉีดฉีดป้องๆนะเหมือนดีดแตงโมแล้วบางๆนะผมนะผมนะบางนะครับผมแล้วก็คานหน้าเดี๋ยวผมไล่ดูเลยนะคานหน้า คานหน้าก็เดิมเนี่ยฮะเอานิ้วนิ้วนิ้วชี้หรือนิ้วอะไรนะรูปบางๆมันจะมีความคมของเม็ดอาร์ตอยู่นะครับรถมีอุบัติเหตุชนหน้ามาผมว่านะอู่สีทำแน่นอนถึงจะเปลี่ยนคานหน้ามาริ้วรอยความคมก็ไม่มีแล้วฮะนี่คมเดิมบางนะครับผมรูกลมคมชัดเนี่ยมีความคมทุกอย่างคมหมดน็อตเนิร์ดไม่มีการแกะนี่รอย คิว ซี อ่ะให้ดูชัดๆเลยรอย คิว ซี เดิมๆเนี่ยเดิม สองฝั่งนะฮะเดิมๆไม่มีการ แกะหรือทำสีหรือว่าเปลี่ยนคานหน้ามาเดิมๆห้องเครื่องก็ใสๆบางๆเจ้าของเดิมเขาก็รักษาดีมากอ่ะเดี๋ยวมาดูฝากฝากระโปรงด้านฝั่งขวานิดนึงนะว่าหัวน็อตตัวนี้มีรอยแกะไหมฮะอันนี้ผมให้ดูเลยนะ ซูมใกล้ๆเลยนะครับอันนี้น็อตเดิมนะดูแลสังเกตชัดๆเลยนะไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการไขทำอะไรทั้งสิ้นนะผมแล้วก็ด้านในก็หัวน็อตก็เดิมบางด้านข้างอ่ะอันนี้นะบางคนหน้าซ้ายหน้าขวา เดิม คิว ซี ยังอยู่ครบ รอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบความคมดีดมานี่ป้องๆไม่มีสายไม่มีการโป๊เปลี่ยนหรือทำสีนะครับผมนะฝากระโปรงหน้าอ่ะเนี่ยไล่ดูเลยตะเข็บเดิมๆไล่ดูนะชัดเลยนะตะเข็บเดิม ฝาแห้งๆไม่มีการเปลี่ยนทุกอย่างโลโก้มมอกยังอยู่ครบตัวนี้ก็จะเป็นตัว VIN code นะฮะ VIN code แต่สำหรับบางทีลูกค้าอาจจะตัวอ่า book service หายตัวนี้ก็เอาตัว VIN code ตัวนี้เข้าศูนย์ได้เลยนะครับนี่ผิวบางเดิมเลยนะครับผมครับผมเมื่อกี้เราดูด้านนอกของเจ้า HONDA Jazz ปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส คันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารนิดนึงนะครับผมว่าจะมี option อะไรที่มันโดดเด่นมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งดูห้องโดยสารกันเลยนะครับผมอ่าโอเคอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูสตาร์ทนิดนึงนะรุ่นนี้อ่า หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Honda Jazz รุ่นนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Push Start เหมือนเดิมฮะ Push Start อ่าตัวนี้ทันสมัยฮะรถออกมารุ่นใหม่ๆนี่จะเป็น Push Start หมดปีใหม่ๆนี่นะครับผมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทแบบอ่าตัว Smart Keyless นะฮะแบบนี้เลยนะครับ Smart Keyless นะครับ จากโรงงานเลยนะฮะอ่า ตัวจอตัวนี้ก็จะ อ่าจอหน้าจอน่าจะประมาณอ่าหกนิ้วกว่าหกประมาณ หกจุดแปด นิ้วได้นะครับประมาณอ่าหน้าจอก็จะเป็นแบบจอ touch screen นะฮะ จอ touch screen อ่าสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนปรับเล่นโหมดนะฮะปรับเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้นะฮะบลูทูธได้นะฮะ แล้วก็เป็นตัว ยู เอส บี ได้ตัวนี้จะปุ่ม ยู เอส บี นะฮะ ทุกอย่างครบเลยนะครับผมนะนะ ยู เอส บี ดูหนัง เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะฮะ นะตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเขาเรียกกล้อง กล้องมองหลังนิดหนึ่งอ่านี่นะจะปรับแบบสามระดับนะฮะตอนนี้ Honda Jazz จะปรับได้สามระดับนะฮะจะปรับได้สามระดับนะครับอ่าปรับได้เลยนะแล้วแต่ว่าท่านจะเอาระดับกลางระดับบนระดับล่างนะฮะผมปรับได้เลยนะครับผมโอเคนะฮะตัวนี้ก็ฝั่งด้านขวานี่ก็จะมี cruise control ด้วยนะครับ cruise control ด้วยปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆแล้วก็มีเล่นโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ระบบ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ ตัว multifunction นะฮะตัวนี้เป็น multifunction มีตัวนี้ก็จะมี button shift ด้วยนะฮะอันนี้เปลี่ยนเกียร์ที่มือแบบแบบเจ็ด speed นะครับผมนะ อันนี้นะครับแล้วก็ ตัวแอร์นิดนึงนะฮะแอร์ตัวนี้แอร์จะมีก็จะเป็นแบบแอร์แบบ auto นะฮะเป็นแอร์ดิจิตอล แอร์ดิจิตอลนะครับผมปรับเปลี่ยน ความแรงของลมนะครับปรับอุณหภูมิ ได้นะครับว่าจะเอาไหนแล้วฮะนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ Honda Jazz คันนี้ก็จะออกแบบมาเรื่องคอนโซลคอนโซลก็ผมว่าเขาก็ทำสวยดีนะออกแบบมากระทัดรัดตรงนี้ก็จะเป็นแบบคอนโซลสีดำ นะสีดำ สีดำแบบ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหนังแท้ หนังแท้นิดนึงนะฮะหนังแท้ แล้วก็เก๊ะข้างนิดนึงเก๊ะข้างก็กว้างขวางเก็บของสัมภาระได้เยอะนะฮะ ครับผม นะฮะระบบเกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นะฮะ เกียร์ ซี วี ที ตัวนี้แจ๊สออกมาก็ผมว่ารุ่นนี้เขาออกแบบมา พวก อุปกรณ์พวกอำนวยความสะดวกผมว่าเยอะนิดนึงนะอาจจะเป็นที่วางแก้วเก็บพวกสัมภาระเก็บพวกเหรียญพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันมีหลายช่องเลยนะที่วางแก้วได้สองช่องตัวนี้เก๊ะกลาง เก๊ะกลางก็จะใส่สัมภาระอะไรได้นะฮะตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็มีปุ่มตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ นะฮะ แล้วก็กระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะฮะอำนวยความสะดวกนะครับผมแล้วก็ มี central lock กระจกมองฝั่ง กระจก ด้านข้างของคนขับนิดนึงก็จะเป็นแบบ auto นะฮะ auto ขึ้นลง auto นะครับ ฝั่งด้านคนนั่งก็จะเป็นแบบปรับธรรมดานะฮะนะครับผมตัวนี้ก็ด้านเบาะ เบาะนิดนึงนะฮะเบาะตัวนี้ก็ จะเป็นแบบกำมะหยี่นะฮะเบาะกำมะหยี่ซึ่งมาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว อาร์ เอส อาร์ เอส ตัวนี้ก็จะเป็นเย็บข้างๆก็จะเป็นด้ายแดงนิดนึง ด้ายออกแดงๆส้มๆฮะคล้ายๆนะฮะแดงๆส้มๆนิดนึงนะครับผมตัวนี้ไฟก็จะเป็นแบบ ไฟเก๋งก็จะเป็นแบบไฟแสงจันทร์ มีสองดอกนะฮะ ม่านบังแดดอ่าก็จะมีกระจกมอง ส่องความสวยความหล่อได้นะครับผม นะครับ โอเคตรงนี้ก็จะมีปุ่มด้านขวานิดนึงนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นมีปุ่มประหยัดโหมดประหยัดน้ำมันนะฮะเป็น econ นะฮะ ครับผม แล้วก็ระบบความปลอดภัยของเจ้า Honda Jazz หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ความปลอดภัยของเขาก็ เรื่อง Airbag นะฮะ Airbag ก็ตัวนี้ก็น่าจะมีอยู่ที่ สองใบ สองใบนะฮะมีฝั่งฝั่งคนนั่งกับ กับฝั่งคนขับนะฝั่งมีสองใบนะครับผมนะครับทัศนะในการขับผมว่าโอเคนะนะรถคันนี้ เล็กๆกระทัดรัดดีนะ นะฮะ ผมว่าขับในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดผมก็โอเคนะ หนึ่งจุดห้า นะให้แรงม้าถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าผมว่าก็โอเคนะส่วนเรื่องงานการประหยัดน้ำมันผมว่าน่าจะเกือบเกือบ เกือบยี่สิบกิโลลิตรได้นะอันนี้ก็รองรับน้ำมันถึง อี แปดห้า เลยนะครับผม นะฮะ อี แปดห้า เลยนะครับเลขไมล์ตอนนี้ ผมอยู่แค่ สี่หมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้นนะฮะ สี่หมื่นสองพัน กว่าโลรถมือเดียวไมล์แท้เช็คศูนย์รับประกันบอดี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำเช็คมาเจอผมยินดีคืนรถแถมเงินให้ลูกค้าด้วยนะครับผม ครับผมเมื่อกี้เราดูด้านหน้าของเจ้า HONDA JAZZ ปี สองพันสิบแปด รุ่น อาร์ เอ็กซ์ คันนี้นะฮะด้านหน้าที่ผมนั่งก็นั่งสบายแล้วเดี๋ยวมาดูด้านห้องโดยสารด้านหลังนิดนึงนะฮะว่าตัวนี้จะนั่งสบายไหมครับผมอันนี้ก็เบาะแถวสองผมว่านั่งสบายดีเหมือนกันนะปรับได้สบายนี่นะสำหรับแล้วนี่ผมว่าตัวสูงนะ ผมว่าสูงร้อยแปดสิบ แปดสิบประมาณแปดสิบสองนะ ผมว่าคันนี้ขนาดผมขายาวๆนะผมว่ายังนั่งสบายเลยนะครับผมนะอันนี้ก็เบาะนะตัวนี้ อ่าก็นั่งสบายนิดนึงนะฮะมีหมอนพิงได้สบาย นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เบาะแถวแถวแถวหลังเนี่ยตัวนี้จะปรับปรับได้สองระดับนะฮะปรับปรับอ่าทั้งพับ พับลงกับกระดกขึ้นนะฮะอันนี้ผมจะพับให้ดูนะพับลง ครับนี่นะฮะอันนี้อ่าขึ้นได้ นะขึ้นได้นะขึ้นได้ แล้วก็ลงไปเลยนะนะฮะอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็พับขึ้นได้นะสำหรับบางทีท่านอาจจะวางของหรืออะไรซึ่งเนี้ยฝั่งด้านนี้นะฮะกว้างๆนะอันนี้ขึ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็พับลงได้เลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปเกี่ยวกับเรื่อง HONDA JAZZ คันนี้นะครับผมปี สองพันสิบแปด รุ่น อาร์ เอส นะฮะรถสวยเดิมมือเดียวไมล์แท้ เลขไมล์ สี่หมื่น กว่าโลนะครับผมเลขไมล์ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะฮะรถสภาพเดิมทั้งคันไม่มีการติดตั้งระบบก๊าซแก๊สนะฮะหรือมีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับผมซึ่งราคาช่วงนี้เราโปรโมชั่นทุกคันเลยนะครับผมนะสำหรับรถแจ๊สคันนี้นะฮะปี สองพันสิบแปด รุ่น อาร์ เอส คันนี้ พิเศษไปเลยครับ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เราไม่ขายนะฮะราคานี้เราลดให้ลูกค้าไปเลยนะ สองหมื่น บาทเหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าที่สนใจ อยากได้คันนี้ไปใช้นะฮะผมก็จะซื้อสดก็ได้หรือลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับผมนะเอกสารดีรายได้ชัดเจนที่อยู่ชัดเจนไม่ติดเรื่องแบ็คลิสต์นะฮะจัดเต็มเลยฮะอันนี้จัดเต็มเลยเพราะเผลอจัดได้ได้เกินด้วยนะครับผมนะอันนี้นะฮะสำหรับรถเจ้ารถคันนี้นะครับผมนะฮะท่านใดที่ทำอาชีพอิสระอยู่นะครับเป็นอาชีพส่วนตัวขายของออนไลน์รับราชการพนักงานบริษัทอยากได้รถคันนี้ไว้ใช้ราคาเบาๆไม่แพงเกินไปนะครับผมติดต่อทางเราได้เลยนะครับผมนะฮะ เราก็มีรถให้ท่านเลือกมากกว่า สองร้อย คันนะ รวมทั้งคันนี้ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้จี๊ดนะฮะต้องขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน ที เค Good Car นะฮะเพื่อจะได้นำรถรีวิวสวยๆ สภาพดีๆ ราคาไม่แพง โปรโมชั่นเพียบของแถมเพียบนะฮะให้ลูกค้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมจี๊ดสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.